สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำห่อหมกปลากราย กระทงละ 10 บาท แต่รสชาติอร่อยเข้มข้นเกินราคา รับรองว่าขายดิบขายดีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องแกงกันก่อนค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ด ซื้อมาจากตลาดสด ซึ่งค่อนข้างจะขาดความเข้มข้นแล้วก็ความหอมนะคะ ฉะนั้นแม่ซีจะขอเติมส่วนผสมเพิ่มเข้าไป ก็จะมีขมิ้นชันค่ะ พริกไทยดำชนิดเม็ด กะปิอย่างดี พริกขี้หนูสวน ใครทานเผ็ดไม่เก่งตัวนี้ตัดออกได้นะคะ ผิวมะกรูด แล้วก็กระชายเพื่อดับคาวปลาค่ะ โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดแล้วก็เข้ากันดีค่ะ เวลาโขลกก็ทยอยใส่ทีละตัว2ตัว เริ่มจากตัวที่ละเอียดยากๆก่อนนะคะ ก็จะมีพริกไทยดำค่ะ แล้วก็ผิวมะกรูด เดี๋ยวพอส่วนนี้ละเอียดดีแล้วแม่ซีจะทยอยใส่ตัวอื่นแล้วก็โขลกจนเสร็จเลยนะคะ พริกแกงเผ็ดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นเนื้อปลากรายขูดค่ะ แม่ซีได้มาจากแมคโครถุงละ 500 กรัม ราคา 85 บาท วันนี้เราจะใช้ 2 ถุงนะคะ ตามมาด้วยหัวกะทิคั้นสด คั้นแบบข้นๆเลยนะคะ ใช้เป็นกะทิคั้นแห้งได้ก็ยิ่งดีค่ะ แต่ถ้าใครไม่สามารถหากะทิคั้นสดได้ ก็ใช้กะทิกล่องได้เช่นกันค่ะใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแว่น 2 ตัวนี้ใช้ตกแต่งหน้าห่อหมกค่ะ พริกแกงทั้งหมดที่เราตำได้ น้ำปลาแท้อย่างดี ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือผักต่างๆ วันนี้แม่ซีก็จะมีใบโหระพา เด็ดเป็นใบๆ ล้างน้ำให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ใบยอหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ ล้างให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้งเช่นกันค่ะ สุดท้ายเลยกะหล่ำปลีซอยเป็นเส้นๆ นำไปลวกให้ผักพอสลด จากนั้นก็บีบน้ำให้แห้งเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทเนื้อปลาลงไปในชามผสมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราทำไว้ค่ะ น้ำปลา ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี ใครจะใช้มือนวดก็ได้นะ นวดให้เนื้อปลาเด้งเลยนะคะ ให้เข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นทยอยใส่น้ำกะทิที่เตรียมไว้ทีละนิดค่ะ ทำการนวดให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆใส่กะทิทีละนิดแล้วก็นวดต่อไปจนหมดเลยค่ะ คนแรงๆให้ส่วนผสมขึ้นฟูเลยนะคะ ความข้นที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการชิมรสโดยการตักขึ้นมานิดนึงค่ะ ใส่ถ้วยทนความร้อนเราจะนำเข้าไมโครเวฟให้สุกแล้วก็มาชิมกันค่ะ นี่นะคะ สุกดีแล้วค่ะ เราก็ชิมเลย สำหรับแม่ซีรสชาตินี้คืออร่อยเลยค่ะ ปรุงให้ออกรสจัดนิดนึงค่ะ เผื่อไว้ทานกับผักด้วยนะคะ หรือถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบอยากจะปรุงเพิ่ม ก็สามารถปรุงได้เลยตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะพักห่อหมกตัวนี้ไว้สัก 15 นาทีให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะ ในระหว่างที่รอเราก็ไปทำกะทิสำหรับราดหน้าห่อหมกกันค่ะ ส่วนผสมของกะทิราดหน้าก็มีแค่หัวกะทิค่ะ เทใส่หม้อลงไปเลยนะคะ และแป้งข้าวเจ้าค่ะ สำหรับอัตราส่วนทุกอย่างแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ คลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ยังไม่ได้เปิดแก๊สค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เปิดแก๊ส เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเคี่ยวกะทิค่ะ จากนั้นก็คนตลอดเวลาจนกระทั่งกะทิข้นขึ้นค่ะ เคี่ยวมาประมาณเกือบ10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ให้ดูความข้นนะ มันจะไม่ได้ข้นมากค่ะ แต่ว่าเวลาเย็นตัวลงเนี่ยมันจะข้นขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่ซีจะสาธิตวิธีการทำกระทงให้ค่ะ เนื่องจากว่าเราขายกระทงละ10 บาท ฉะนั้นทำกระทงอันเล็กๆก็พอค่ะ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด10 เซนนะคะ เพื่อนๆก็หาภาชนะที่มีขนาดตามที่เราต้องการนะคะคว่ำลงไปบนใบตองแบบนี้ แล้วก็หามีดคมๆมากรีด ก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช้ใบตอง2ใบ เอาด้านนวลประกบกัน แล้วก็ให้ลายขัดกันค่ะ ใบตองจะได้แข็งแรงไม่แตกง่าย เช็ดล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ จากนั้นก็พับจีบค่ะ สูงประมาณ2เซน แล้วก็พับเข้าไปแบบนี้ค่ะ ประมาณ1เซนนะคะ เย็บแม็กเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ อย่าดราม่าที่ใช้แม็กนะคะ เพราะว่ากระทงมันเล็ก ถ้าเกิดว่าใช้ไม้กลัดอะค่ะ กระทงมันจะแตกหักง่ายนะ แล้วก็มีทริคเวลาเราใช้แม็กอะค่ะ เย็บให้ออกด้านนอกแบบนี้ค่ะ เวลามันหลุดมันก็จะหลุดออกไปข้างนอก ไม่ได้หลุดเข้ามาในอาหารนะคะ ก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลย ฝั่งตรงข้ามนะคะ ลึกเข้าไป2เซน พับให้กว้าง1เซน ทำแบบเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระทง1อัน ต่อไปก็มาตักห่อหมกใส่กระทงกันค่ะ ในระหว่างนี้เพื่อนๆก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ใส่ผักลงไป พวกโหระพาแล้วก็ใบยอที่เราไม่ได้ลวกค่ะ พยายามใส่ลงไปเยอะๆนะ เพราะว่าเวลานึ่งผักเขาจะยุบลงไปอีกอะค่ะ จากนั้นก็ตักห่อหมกใส่เลย ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ตักให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยให้เรียบค่ะ ประมาณนี้ อันไหนใส่กะหล่ำปลีก็ไม่ต้องเผื่อยุบนะ เพราะว่าเราลวกมาแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะนำห่อหมกไปนึ่งในน้ำเดือดจัดไฟกลางค่อนแรงประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็นึ่งมาครบ 10 นาทีแล้วค่ะ กระทงเล็กๆ 10 นาทีก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ ห่อหมกน่าทานมากๆเลยค่ะ เวลานึ่งเสร็จใหม่ๆเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมานะ แต่ว่าวางไว้สักพักหนึ่งก็จะยุบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ราดด้วยกะทิที่เราทำไว้ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอย และพริกชี้ฟ้าหั่นแว่นค่ะ เท่านี้ห่อหมกปลากรายของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ ลืมบอกไปค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ 40-50 กระทง ขึ้นอยู่กับการตักนะคะ ใครมือหนักก็ได้ไม่ถึงค่ะ ทีนี้คนที่ทำขายแม่ซีแนะนำนิดนึง เวลาใส่ผักลงไปเนี่ยใส่ให้เกือบเต็มกระทงนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำได้ปริมาณที่เยอะขึ้นค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมเรามาชิมกันเลยค่ะ ตัวนี้แม่ซีนึ่งแค่ 10 นาที ดูเนื้อกันค่ะ นี่กำลังดีเลย เด้งๆเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าต้องทำตามค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ